สวัสดีครับ ก็มาพบเกาะกระแสข่าวจาก Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้เกาะกระแสข่าวของ Tee Review นะครับ ก็จะมีเรื่องของแชดวิก โบสแมนนะครับ ที่เด็กๆรักนะครับ มาเกาะกระแสข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ สุดเศร้าเด็กๆทั่วโลกร่วมไว้อาลัย การจากไปของ Black Panter ข่าวการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของนักแสดงมากฝีมือ แชดวิก โบสแมน ในวัย สี่สิบสาม ปี ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ นั้นไม่เพียงสร้างความเศร้าโศกเสียใจต่อในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงฮอลลีวูด และแฟนหนังซุปเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลมาเวลเท่านั้น แต่ที่น่าเสียใจก็คือมีเด็กๆส่วนหนึ่งที่มีความรักในตัวพระราชาเสือดำทีชัลลา หรือ Black Panther เป็นฮีโร่ในดวงใจ ต่างก็ได้รับความเจ็บปวดไม่แพ้กัน เด็กๆเหล่านั้นล้วนมาแสดงความเสียใจต่อการจากไปของแชดวิก โบสแมน ด้วยการนำเอาของเล่นตระกูลซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆที่ของตัวเองมี เอามาร่วมไว้อาลัยให้กับ Black Panther ผ่าน แฮชแท็ก อาร์ ไอ พี Chadwick Boseman Black Panther โดย แชดวิกได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตัวเขาเองนั้นเป็นฮีโร่ตัวจริงของเด็กๆ ซึ่งทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราที่ได้เห็นภาพเหล่านี้แล้ว อดสะเทือนใจไม่ได้จริงๆกับการจากไปของแชดวิก โบสแมน เด็กๆทั่วโลกหลายประเทศนะครับ ที่มีลักษณะการนำเอาตัวซุปเปอร์ฮีโร่มาห้อมล้อมตัว Black Panther เพื่อเป็นการอาลัยต่อการจากไปของโพสแมนนะครับ ซึ่งเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เขารักนะครับ ก็ข่าวนี้ก็เป็นข่าวสะเทือนวงการนะครับ แม้แต่เด็กๆเองก็ยังร่วมไว้อาลัยนะครับ ต่อซุปเปอร์ฮีโร่ที่เขารักนะครับ เกาะกระแสข่าวของ Tee Review วันนี้ก็มีเพียงนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ